สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงมิ่งเชื้อครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ น่าประทับใจอีก สกู๊ปพิเศษหนึ่งครับนั่นก็คือร้านอาหารเฮือนฮิมนาตำบลวิเชษนคร อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางครับ ขณะนี้เราได้มาอยู่บนเอ่อเรือนหรือบนกระท่อมหรือเป็นบ้านเรือนรับรองของร้านเฮือนฮิมนาครับ และ ตอนนี้เรากำลังมาพบกับเจ้าของร้านซึ่งเป็นสุภาพสตรีที่มีจิตอาสารวมถึงเป็นผู้นำสตรีที่ต้องการจะให้งานทางด้านบริการก็คือเปิดเป็นร้านอาหารเพื่อต้อนรับแขกเรืออาคันตุกะรวมถึงนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาเยี่ยมเยียนเมืองวิเชษนครหรืออำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางของเรานั่นเองครับ ครับขณะนี้เราได้รับเกียรติจากทางเจ้าของร้านเฮือนฮิมนาก็คือคุณชุติมน สูตรเลขหรือน้องแอ๋วที่เป็นชื่อเรียกง่ายๆสามารถที่จะเป็นกันเองได้เป็นอย่างดีครับ สวัสดีครับน้องแอ๋วครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก่อนอื่นต้องขอชื่นชมว่าร้านอาหารเฮือนฮิมนาของน้องแอ๋วนี่เป็นบรรยากาศลูกทุ่งเป็นบรรยากาศกันเองแล้วก็มีทัศนียภาพหรือ location ที่ทำให้เป็นการผ่อนคลายให้กับคุณลูกค้าเลยไม่ทราบว่าชื่อตรงนี้ได้ได้ตกผลึกมาอย่างไรครับ
อ๋อก็น้องแอ๋วเนาะก็พื้นที่น้องแอ๋วก็มันอยู่ในพื้นที่ที่แบบอยู่กลางทุ่งนาอย่างเงี้ยบรรยากาศ
อ๋อ อืม
เอ่อเวลาหน้านาหน้าข้าวก็
อ๋อ
เออมีวิวทิวทัศน์ที่ข้าวเขียวพอสุกได้ที่กระเหลืองอลามสวยงามเนาะเนี่ยค่ะแล้วพูดบางพื้นที่ก็เพิ่งเก็บเกี่ยวไปนะคะ
อืมอืมอืม ครับแสดงว่าบรรยากาศที่น้องแอ๋วกว่าจะมาตั้งชื่อร้านเฮือนฮิมนาก็แสดงว่า ได้มีการซึมซับเอาความสุขที่สมัยครั้งเป็นเด็กๆเป็นเป็นวัยรุ่นมาจนถึงวันนี้ก็เลยอยากจะแบ่งปันเอาความสุขที่เคยได้รับจากผืนแผ่นนาตรงนี้ให้กับเป็นบรรยากาศเป็นร้านอาหารเฮือนฮิมนาอย่างนี้ประมาณนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ครับแล้วก็จุดเด่นอย่างอื่นที่
ค่ะ
คุณลูกค้าหรือท่านผู้ชมรายการโฟกัสที่ลำปางโดยจันสงมิ่งเชื้อจะได้รับความปลื้มปิติหรือความอิ่มเอิบในบรรยากาศนี้อะไรเป็นพิเศษอีกบ้างครับตอนนี้
ค่ะก็
นอกจากมี location ดีแล้วครับ
อ๋อในในร้านของน้องแอ๋วก็อ่าเรื่องอาหารเนาะอาหารที่หลายๆท่านแขกหลายๆท่านได้มาชิมได้มา
อืม ครับ
อ่าทานแล้วก็ได้รับความชื่นชมว่าอาหารอร่อยมากนะคะซึ่งกุ๊กก็เป็นน้องชายของน้องแอ๋วเองนะคะกุ๊กเอกค่ะ
อ๋อ ครับครับน่า อ๋อแสดงว่า โอเคแสดงว่าเป็นเป็นเอ่อการประกอบธุรกิจในภายในครัวเรือนที่สามารถจะเอ่อต้อนรับแขกเรือด้วยมิตรภาพ
<chuckles> ธุรกิจ ใน ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ด้วยความอบอุ่น
ใช่เลยค่ะก็จะเน้นความอบอุ่นเนาะในครอบครัวค่ะอ่า
<laughs> โอเค เออแล้วผมอีกส่วนหนึ่งครับ ตรงเฮือนหรือว่าบ้านเรือนหรือเป็นสถานที่เรือนรับรองตรงนี้นี่ ผมถือว่าเป็นบรรยากาศเอ่อมองไปข้างล่างได้เห็นชัดเจนดูวิวทิวทัศน์ความเขียวขจี ซึ่งเป็นลักษณะความต้องการของคนในพื้นที่ในเรื่องลดภาวะโลกร้อนก็ดีรวมถึงเรื่องการปรับเอ่ออุณหภูมิในพื้นที่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เป็นการปลุกเอ่อจิตสำนึกให้ผู้คนได้ได้มีความเข้าใจตรงนี้ด้วย
ค่ะค่ะ
ครับแล้วก็ครับสำหรับสถานที่ เอ่อความเป็นน่าประทับใจของแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางขณะนี้คือร้านเฮือนฮิมนาครับชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า <laughs> บ้านเรือนหลังนี้อยู่ใกล้ๆกับเอ่อทุ่งนาที่เป็นเอ่อความเป็นวิถีชุมชนก็เป็นอาชีพของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ของอำเภอแจ้ห่มด้วยซ้ำไปครับและก็สิ่งหนึ่งที่อาจารย์สงมิ่งเชื้อเจ้าของรายการโฟกัสที่ลำปางอยากจะแนะนำสถานที่ดีๆอย่างนี้ท่านสังเกตเลยครับมามุ่งหน้าจากถนนแจ้ห่มไปสู่อำเภอวังเหนือก็จะสังเกตเห็นป้ายวัด พระพุทธบาทสุทธาวาสครับซึ่งเป็น unseen ของจังหวัดลำปางเลยทีเดียวครับเป็นเอ่อวัดที่มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หลายประการด้วยกันครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวติดอันดับต้นๆหนึ่งในสิบของประเทศไทยครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุด ขายหรือจุดแข็งของร้านเฮือนฮิมนาครับท่านสามารถอีกส่วนหนึ่งสามารถที่จะใช้บริการทางด้านข้อมูลของการท่องเที่ยวอันนี้ไม่ทราบว่าน้องแอ๋วมีแนวคิดอย่างไรครับถ้าคนมาแวะที่นี่แล้วอยากจะไปสถานที่ตำบลอื่นๆหรือสถานที่อื่นครับ
ค่ะก็ถ้าอ่าพวกเราได้มาแวะเที่ยวที่เฮือนฮิมนาเนาะ
ครับ
ก็จะได้ได้ได้ประโยชน์หรือว่าได้ความบันเทิงหรือว่าความสุขใจ
อืมใช่ใช่ครับใช่
หลายๆแนวทางนะคะเพราะว่ามีทั้งแหล่งท่องเที่ยวที่วัดพระพุทธบาทสุทธาวาสนะคะซึ่งห่างจากร้านเฮือนฮิมนาน้องแอ๋วเพียงไม่กี่กิโลนะคะขึ้นไปอีกประมาณเอ่อจากร้านน้องแอ๋วจากปากทางเข้ามาก็ประมาณห้าร้อยเมตรนะคะจากปากทางบ้านใหม่เหล่าลาวค่ะ
อัน อืม อ๋อ ครับผม โอเค ห้าร้อยเมตรก็จะสังเกตจากป้ายมาก็จะถึงร้านเฮือนฮิมนาพอดีเลยครับผม
ใช่ค่ะ อ่ามาทานข้าวอ่าที่เฮือนฮิมนาเสร็จแล้วสามารถไปเที่ยววัด
อ
พระพุทธบาทได้อีกนะคะขึ้นไปบนดอยก็จะมีรถบริการรับส่งนะคะ
ื ม โอเค
อ่าสะดวกสบายพันเจ็ดแปดโล
ครับแล้วอีกส่วนหนึ่งที่ เอ่อเจตนาของน้องแอลซึ่งเป็นคนในพื้นที่ก็อยากจะส่งเสริมการท่องเที่ยวให้มีความสมบูรณ์ให้มีมาตรฐานก็ถือว่าเป็นจุดพักแวะที่ท่านสามารถจะมาสอบถามข้อมูล เรื่องเกี่ยวกับจะไป
ท่องเที่ยว
เอ่อวัดศรีหลวงไปวัดผาแดง
อ่า มีอะไรไร่ห่มฟ้านะใกล้ๆนี่นะคะ
ไร่ห่มฟ้าก็สามารถจะมาเช็คอินที่นี่ได้
ใช่ค่ะอืม
อ๋อครับในในช่วงท้ายรายการของสกู๊ปพิเศษวันนี้ต้องขอขอบคุณทางคุณชุติมาสูตรเลขหรือน้องแอลของเราเอ่อที่ได้ให้เกียรติกับทีมงานของโฟกัสที่ลำปางได้มาส่งเสริมการท่องเที่ยวได้มาเอ่อได้ให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ของท่านผู้ชมแฟนรายการตรงนี้ ตอนตรงนี้อยากให้น้องแอลฝากไปถึงท่านผู้ชมโฟกัสที่ลำปางอีกสักนิดครับเรียนเชิญเลยครับ
อ๋อค่ะยังไงน้องแอลนะคะชุติมนต์สูตรเลขนะคะก็อ่าอยากจะให้พวกเราชาวลำปางหรือว่าต่างจังหวัดด้วยนะคะได้แวะมาท่องเที่ยวอำเภอแจ้ห่มนะคะมาชมความงามของวัดพระพุทธบาทพุทธสุทธาวาสของเราแล้วก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆอีกนะคะแล้วก็หิวเมื่อไหร่ก็คิดถึงเฮือนฮิมนานะคะน้องแอลและน้องเอกนะคอยให้บริการความอิ่มอร่อยกับพวกเรานะคะ
อืม อืม โอเคครับ โอ้ <laughs> โอเค โอเค อ๋อ อ๋อทั้งทั้งสามอเลยอิ่มอร่อยทั้งเอกทั้งแอลครับวันนี้ก็ถือว่ารายการโฟกัสที่ลำปางต้องขอขอบคุณเอ่อเจ้าของร้านอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับ
<laughs> อ่านะคะ ขอบคุณค่ะ
และสำหรับวันนี้รายการโฟกัสที่ลำปางขอขอบพระคุณทุกท่านครับที่ให้เกียรติติดตามชมรายการของเรามาด้วยดีตลอดครับอย่างนี้กำลังใจของเราเริ่มกระฉูดขึ้นมาขอให้ท่านได้กดไลค์กดแชร์และที่สำคัญให้กดติดตามในการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ให้กับจังหวัดนครลำปางนครแห่งความสุขซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านใหม่คือท่านสิทธิชัยจินดาหลวงได้มียุทธศาสตร์เรื่องส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดลำปางให้ไม่น้อยหน้าจังหวัดอื่นแล้วครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ยังอิ่มอยู่ยังไม่หิว
มันมันมันไม่ถึงมันไม่หิว เนี่ยของตรงนี้เราไม่ได้ไปทำใหม่นะ
ค่ะค่ะ
ไม่มีธุระไม่เป็นไรเนี่ย
ได้ได้ได้ โอเคไหม